ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับที่เก้าค่ะ
ครับ ครับ
อยากให้ท่านประธานวางตัวเป็นกลางและควบคุมการประชุมค่ะคือดิฉันขอใช้เวลาสักนิดหนึ่งสักสามสิบวิท่านประธานตั้งแต่ที่เราประชุมกันมาตั้งแต่เช้าเนี่ยท่านประธานได้สร้างมาตรฐานที่มันต่ำลงต่ำลงให้สภาแห่งนี้นะคะ
ครับผม ผมไม่อาจให้พูดได้นะครับว่าประธานวางมาตรฐานให้ต่ำผมดูข้อบังคับ ครับดูข้อบังคับข้อบังคับข้อหกสิบเก้าเนี่ยความจริงมีหลายอย่างแต่ ถือว่าเป็นการอภิปรายผมก็ ปล่อยไปบ้างแต่อันนี้เขาไม่ได้ยกเว้นนะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น ไม่ไม่ต้องใช้ข้อบังคับเก้าเขายกเว้นเรื่องเอาภาพเอารูปมาเนี่ยไม่ต้องให้ประธานดูก่อน ผมไม่อาจจะทำให้สภานี้ตกต่ำได้นะครับ เพราะผมอยู่ในสภานี้มานานผมต้องรักษาเกียรติ ศักดิ์ศรีของสภานะครับ ผมไม่อาจจะ ยอมให้ใครมาทำลายศักดิ์ศรีสภาได้เพราะนั้นคุณนั่งลงครับ เพราะไม่ใช่ประเด็นแล้วเนี่ย คุณนั่งลงได้ครับ ผมวินิจฉัยแล้วว่า ผมทำตามข้อบังคับคุณบอกว่าผมไม่เป็นกลางข้อเก้าผมเป็นกลางครับและคุณบอกว่าผมสร้างมาตรฐานอันนี้ผมยอมไม่ได้ ในฐานะประธานผมไม่อาจจะสร้างให้สภานี้ตกต่ำได้ ต้องรักษาสภา ครับนั่งลงได้คุณจะไม่ไม่นั่งหรือไงครับ ครับเชิญต่อไปนะครับคุณสุประโชติชัยชัยสัตย์ครับคุณขอเวลามาห้าสิบนาทีเชิญครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ